สวัสดีค่ะ พี่เก่งกินโปนะคะ วันนี้พี่มีเคสเล่าเกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มทุนนะคะ ที่เอากำไรสะสมมาเพิ่มทุนแทนที่จะเพิ่มทุนด้วยเงินสดทำได้หรือเปล่านะคะ เคสก็เป็นเคสของลูกค้าของพี่เก่งท่านหนึ่งนะคะ ต้องการที่จะเพิ่มทุนจดทะเบียนนะคะจาก ห้า ล้านเป็น สิบ ล้านบาท โดยที่จะเอาบริษัทไปประมูลงานนะคะ คนที่รับประมูลเนี่ยค่ะเขาก็มีเงื่อนไขว่าจะต้องมีกำไรสะสมในบริษัท ถ้างบขาดทุนเขาไม่รับนะคะสองต้องมีทุนจดทะเบียนมากกว่า ห้า ล้านบาท สอง เงื่อนไขก็จะติดเงื่อนไขข้อหนึ่งถ้าจะทุนจดทะเบียนเขามีแค่ ห้า ล้านนะคะทางกรรมการก็เลยให้ทางนักบัญชีโทรเข้ามาปรึกษาพี่เก่งนะคะว่าเขาต้องการจะเพิ่มทุนจาก ห้า ล้านให้เป็น สิบ ล้านได้ไหมนะคะ โดยที่จะไม่ใช้เงินสดนะคะ โดยจะเอากำไรสะสมที่มีอยู่เนี่ยค่ะมาเพิ่มทุนเลยนะคะ ปรากฏเคสนี้นะคะทางกรมพัฒน์ค่ะเรื่องของการจดทะเบียนนะคะ กับเรื่องของการเพิ่มทุนนะคะในกรณีที่เป็นการจดทะเบียนหรือว่าเพิ่มทุนที่มากกว่า ห้า ล้านบาทขึ้นไปนะคะ จะต้องมีการโชว์เงินสดด้วย โดยที่จะต้องมีเงินนะคะอยู่ใน book bank ตามทุนที่จดทะเบียนนะคะ แล้วก็ให้ธนาคารนะคะจะต้องออกหนังสือรับรองเงินฝาก แล้วก็เอาหนังสือรับรองฉบับนี้ไปยื่นที่กระทรวงพาณิชย์ตอนที่เราไปจดทะเบียนเพิ่มทุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคสจดทะเบียนจัดตั้งหรือว่าเคสเพิ่มทุนนะคะ ถ้ามากกว่า ห้า ล้านบาทขึ้นไปต้องแสดงบัญชีเงินฝากด้วยนะคะ ทีนี้เคสนี้ค่ะลูกค้าก็เลยติดปัญหาว่าเงินในบัญชีไม่มีนะคะ ก็เลยกลับมาเรื่องของตัวที่จะใช้กำไรสะสม ทีนี้ก็มาดูค่ะว่ากำไรสะสมในบริษัทนะคะ เงินมีหรือเปล่านะคะ ก็ติดอีกนะคะ เนื่องจากว่ากำไรสะสมของบริษัทเนี่ยมีจริงนะมีประมาณเกือบ ยี่สิบ ล้านบาท แต่ว่าไม่มีเงินสดในมือถึง ห้า ล้านที่จะเพิ่มทุนนะคะ เนื่องจากว่ากำไรนะคะไปอยู่ในรูปของลูกหนี้การค้า ไปอยู่ในรูปของสินค้าคงเหลืออีกประเด็นค่ะ ไปอยู่ในบัญชีลูกหนี้เงินให้กู้ยืมกรรมการนะคะ ก็คือว่ากรรมการเนี่ยเอาเงินสดออกไปเกือบหมดแล้วนะคะ ก็ทำให้ตัวกำไรสะสมนะคะที่มีตัวเลขโชว์อยู่ในบริษัท แต่ไม่มีเงินที่อยู่จริงๆนะคะทีนี้เคสเนี่ยค่ะลูกค้าก็เลยปรึกษาพี่เก่งว่าจะทำยังไงได้บ้างนะคะ พี่เก่งก็เลยมีการเช็คกับทางกรมนะคะ ถ้าเราจะเพิ่มทุนจาก ห้า ล้านเป็น สิบ ล้านนะคะ ยังไงก็ต้องมีการโชว์เรื่องของหนังสือรับรองเงินฝากนะคะ ทีนี้ค่ะก็เลยมาถึงจุดที่ต้อง discuss กับลูกค้านะคะ ว่าเคสนี้ทำไม่ได้นะคะ ลูกค้าก็เลยขอชะลอโปรเจกต์นี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วพี่เก่งก็ได้มีการให้ข้อมูลกับลูกค้าไปอีกนิดนึงด้วยนะคะ เรื่องของการที่จะแปลงกำไรสะสมไปเพิ่มทุน หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่แตะเรื่องกำไรสะสมนะคะ จะต้องมีเรื่องของการนำส่งภาษีรายจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ถ้าเคสนี้สมมติตัวเลขยกคร่าวๆที่ตัวเลข ห้าจุดห้า ล้านบาทนะคะ ก็จะต้องมีการนำส่งภาษีรายจ่ายของเงินปันผลนะคะ ห้าแสน บาท แล้วเงินที่เหลือ ห้า ล้านบาทนะคะ ก็เหมือนกับกรรมการเอามาเพิ่มทุนนะคะ ซึ่งในหลักการมันจะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าเนื่องจากกรมนะคะยังไงเขามีหลักเกณฑ์เรื่องของตัวที่จะต้องมีเงินเข้ามาใน book bank นะคะ แล้วก็ให้ธนาคารออกหนังสือรับรองเพื่อเอาไปโชว์ที่กรมพัฒน์นะคะ เคสนี้ก็เลยทำไม่ได้เนื่องจากลูกค้าเองไม่มีเงินสดในบัญชีนะคะ กรรมการก็เลยติดทุกเรื่องนะคะ เนื่องจากว่าเงินสดในธนาคารหมุนไม่ทันนะคะ แล้วก็กรรมการเองก็ไม่มีเงินที่จะหมุนเข้ามาที่จะเอามา ฝากในบริษัทเพื่อจะเอาไปโชว์ให้กับทาง ดี บี ดี ด้วยนะคะ เคสนี้ลูกค้าก็เลยต้องชะลอโปรเจกต์เรื่องนี้ไปนะคะ เก่งอยากจะแชร์กับเราทุกคนเรื่องของทุนจดทะเบียนแล้วก็เรื่องของการเพิ่มทุนต่างๆนะคะ กฎหมายของกรมพัฒน์ค่ะเขาให้เราเพิ่มทุนหรือว่าทุนจดทะเบียนนะคะ สามารถทำได้ด้วยเงินสดนะคะ ทรัพย์สิน หรืออะไรที่เป็นลักษณะของสามารถตีเป็นเงินได้นะคะ อันนี้เราก็ต้องดูว่าถ้าเราจดทะเบียนหรือว่าเพิ่มทุนต่างๆด้วยเงินสดอันนี้ง่ายที่สุดนะคะ แต่เราก็ต้องดูว่าจดทะเบียนเท่าไหร่แล้วก็เพิ่มทุนเท่าไหร่นะคะ ถ้าในกรณีที่มากกว่า ห้า ล้านขึ้นไปเนี่ยยังไงต้องมีเรื่องของการโชว์ statement แล้วก็หนังสือรับรองของแบงค์นะคะ แต่ถ้าน้อยกว่า ห้า ล้านบาทโอเคจะไม่ติดเรื่องที่ต้องไปโชว์หนังสือรับรองเงินฝากนะคะ ทีนี้มาอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องของการทำอะไรก็แล้วแต่ที่แตะเรื่องของเงินกำไรสะสมนะคะไม่ว่าหนึ่งนะคะจะเป็นการจ่ายเงินปันผลนะคะก็คือต้องไปลดกำไรสะสมแล้วก็จ่ายเงินปันผลให้ผู้ถือหุ้นอันนี้ก็ต้องมีภาษีหักหน้าที่จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะนำส่งสรรพากรหรือว่าเราต้องการจะล้างลูกหนี้กรรมการนะคะที่เรามีการเอาเงินออกไปในอดีตแล้วก็ต้องการที่จะเคลียร์ตัวเลขกันอย่างนี้ก็ต้องมีการจ่ายเงินปันผลเหมือนกันนะคะเพราะว่าไอ้เงินกำไรสะสมที่กรรมการออกไปเลยค่ะในอดีตที่ผ่านมาไม่เคยได้เสียภาษีนะคะทุกครั้งที่จะมีการกลับรายการระหว่างลูกหนี้กรรมการกับตัวกำไรสะสมก็ต้องมีการนำส่งภาษีเช่นเดียวกันนะคะซึ่งปัจจุบันตอนนี้ค่ะสรรพากรเองก็จะดูประเด็นนี้เป็นหลักด้วยถ้าใครมีบัญชีลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการในบริษัทเยอะๆนะคะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคะในเรื่องของข้อกฎหมายแล้วก็มุมภาษีนะคะเวลาเราจะทำอะไรอาจจะต้องมีการปรึกษาทางทนายความนะคะหรือว่าปรึกษาทางพนักงานบัญชีก่อนนะคะว่าทำได้หรือเปล่านะคะถ้าทำได้มีเงื่อนไขอะไรบ้างแล้วก็มีเรื่องประเด็นภาษียังไงบ้างด้วยนะคะก็ต้องเช็คให้เรียบร้อยตัดสินใจให้ดีเพราะว่าทุกอย่างถ้าทำไปแล้วเอกสารไปจดที่กรมแล้วหรือว่าไปยื่นที่หน่วยงานราชการแล้วค่ะมันแก้ไขยากนะคะเก่งก็ฝากประเด็นนี้ไว้ด้วยค่ะก็ก่อนจบคลิปนี้นะคะพี่เก่งขอฝาก service ของกลุ่ม Green Bowl ไว้นิดนึงนะคะไม่ว่าจะเป็นงานจดทะเบียนออนไลน์ทั่วประเทศนะคะงานจดเปลี่ยนแปลงนะคะจดมูลนิธิสมาคมพิโก้นะคะเราก็รับนะคะรวมถึงเรื่องจดเข้า แวตจดเข้าประกันสังคมเราก็รับนะคะรวมถึงใบอนุญาต เอฟ บี แอล นะคะ บี โอ ไอ เราก็มีนะคะแล้วก็ฝากเรื่องของ อี อาร์ พี Odoo แล้วก็ Orange Workforce ที่เป็น ไอ พี เอ ด้วยนะคะก่อนจบคลิปนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพี่เก่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ